นิทานธรรมเรื่องแม่เลี้ยง แม่ลูกที่ขาดแม่จะไม่มีความอบอุ่นใจ และไม่มีความสุขเหมือนกับแม่อยู่ด้วยกันกับลูกเลย บ้านของย่าอยู่ใกล้แม่น้ำรอบบ้านเป็นสวนและสวนของย่ามีหลายขนาดจนเกินกำลังที่พ่อและแม่จะช่วยกันทำได้ทั้งหมด จึงต้องให้คนอื่นเช่าทำด้วยโดยคิดค่าเช่าเป็นรายปี ในสวนมีต้นไม้ยืนต้นหลายชนิดทั้งมะม่วงมะปรางมะพร้าวขนุนมังคุดแม้ชมพู่ก็มีอยู่หลายต้น แต่ละต้นกำลังเติบโต เมื่อถึงคราวให้ผลผลิตก็ดกเต็มต้นต้นละมากๆพ่อเก็บผลไม้เหล่านั้นใส่เรือไปขายที่ตลาดเสมอๆนอกจากนั้นพื้นสวนตอนที่โล่งจะปลูกผักต่างๆได้แม่ก็ปลูกผักตามฤดูกาลมีพริกมะเขือต้นหอมต้นกระเทียมคะน้าผักกาดขาวเป็นต้น พอส่งขายมีรายได้เป็นประจำอีกด้วย ในท้องร่องสวนซึ่งน้ำขังอยู่ตลอดปีกุ้งปลามีชุกพอได้กินโดยไม่ต้องซื้อเมื่อถึงหน้าทำนาแม่และพ่อช่วยกันปักดำต้นข้าวลงริมท้องร่องในสวนถึงเวลาข้าวออกรวงและสุกเหลืองพร้อมกันจึงมองเป็นสีทองส่องเงาลงในน้ำซึ่งเป็นภาพอันสวยงามน่าดูยิ่งนัก ย่ามีลูกคนเดียวคือพ่อย่าจึงรักพ่อมาก ด้วยเหตุนี้เองเมื่อชมพู่เกิดย่าจึงรักชมพู่ซึ่งเป็นลูกของพ่ออย่างสุดใจของย่า พ่อแต่งงานกับแม่มาหลายปีแล้วแม่ได้มาอยู่กับพ่อที่บ้านย่าด้วยเพราะพ่อทิ้งย่าไปไม่ได้ และย่ากับแม่อยู่ร่วมบ้านกันอย่างมีความสุขผิดกว่าแม่ผัวลูกสะใภ้บ้านอื่นๆทั้งสิ้น โดยย่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีมีความเมตตากรุณาเป็นที่ตั้งแม่ก็เป็นคนมีนิสัยอ่อนน้อมเคารพนับถือย่าคล้ายเป็นแม่ของตน ครอบครัวของเราซึ่งมีย่าพ่อแม่และชมพู่รวมสี่คนจึงอยู่กันปกติสุขตลอดมา ชมพู่เกิดที่บ้านย่าย่าดีใจมากที่ชมพู่เป็นผู้หญิงเพราะย่าเคยมีลูกผู้ชายแล้ว แม้ไม่มีลูกผู้หญิงแต่ได้หลานเป็นผู้หญิงย่าก็ดีใจ วันหนึ่งวันหนึ่งชมพู่อยู่กับย่าเกือบทั้งวันย่าเลี้ยงชมพู่โดยแม่ต้องลงสวนและยุ่งกับต้นไม้ในสวนเป็นงานประจำชมพู่จึงติดย่า ปีนี้ชมพู่อายุย่างสามขวบแล้ว ย่าพูดเรื่องอายุของชมพู่เพียงไม่กี่วันแม่ของชมพู่ซึ่งปกติต้องทำงานในสวนไม่ค่อยได้อยู่ในบ้านในเวลากลางวัน แม่ก็มีอาการเปลี่ยนแปลงไปโดยทำงานไม่ได้รับประทานอาหารแล้วร้อนหน้าอกปวดท้องอาเจียนบ่อยๆจนไม่มีเรี่ยวแรง ต้องนอนอยู่บ้านเฉยๆไม่กี่วันรูปร่างของแม่ที่อวบท้วมก็ซูบลงอย่างผิดตา และไม่เล่นกับชมพู่เหมือนวันก่อนๆชมพู่ออกแปลกใจว่าทำไมแม่จึงนอนเฉยอย่างนั้นทั้งวันทั้งคืน เมื่อคิดอยากจะให้แม่เล่นด้วยเข้าไปนั่งใกล้ๆแม่หรือจะให้แม่กอดบ้างก็ไม่ได้ เพราะย่าต้องรีบเข้ามาอุ้มเอาตัวชมพู่ออกไปให้ห่างจากแม่ทุกครั้ง ซ้ำกลางคืนชมพู่ก็ต้องนอนกับย่าไม่ได้นอนกับแม่อีกด้วย ย่าของชมพู่เนื้อช่างน้อยและนุ่มเหลวหนังของย่าก็แห้งเหี่ยวเหลือเกินผิดกับแม่ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเวลาย่ากอดให้ชมพู่นอนจึงไม่รู้สึกอบอุ่นอย่างแม่กอดชมพู่เลย แม่เองก็คงอยากให้ชมพู่อยู่ใกล้ๆแม่เพราะเวลากลางวันเมื่อแม่ลืมตา ชมพู่เห็นแม่นอนมองชมพู่เกือบตลอดเวลาและแม่ร้องไห้ด้วยเมื่อมองชมพู่ โดยชมพู่เห็นน้ำตาของแม่ไหลออกมาจากตาอย่างชัดเจน แต่ชมพู่ไม่รู้ว่าแม่ร้องไห้ทำไม แม่นอนอยู่อย่างนั้นหลายวันแล้ว และมีลุงหมอบ้านฝั่งแม่น้ำตรงข้ามได้มาดูแม่ทุกวัน ชมพู่เกลียดและกลัวลุงหมอคนนี้นักเพราะเคยถูกคุณหมอเอานิ้วป้ายอะไรดำๆซึ่งทั้งขมและเคืนล้วงเข้าไปในลำคอของชมพู่หลายครั้งแล้ว โดยแม่นั่นแหละเป็นผู้พาชมพู่นั่งเรือข้ามฟากไปให้ลุงหมอล้วงคอ ฉะนั้นเมื่อลุงหมอมาดูแม่ชมพู่จึงอยู่ห่างไม่กล้าเข้าไปนั่งใกล้ๆเพราะกลัวต้องถูกล้วงคออีกแต่ก็รู้ว่าลุงหมอเอายามาให้แม่กิน โดยได้เรียกพ่อให้ไปฟังอธิบายทุกครั้งว่า ยาต้มหม้อนี้และยาผงยาเม็ดอย่างนั้นอย่างนี้ต้องให้แม่กินตามเวลาและขนาดที่กำหนดไว้ แม่จึงต้องนอนกินยาของลุงหมอทุกวันและต้องกินวันละหลายๆครั้งด้วยยาของลุงหมอจะขมและแม่คงไม่ชอบกินเหมือนกันเพราะแม่กินยาครั้งไรชมพู่แม่ทำหน้าเบ้ทุกครั้ง เย็นวันหนึ่งลุงหมอเข้ามาดูอาการของแม่และเมื่อจะกลับได้เรียกคุณพ่อไปคุยกันที่ท่าน้ำหน้าบ้าน พ่ออุ้มชมพู่ลงไปด้วยชมพู่กอดพ่อไว้แน่นและไม่ยอมมองหน้าลุงหมอเพราะความกลัว ลุงหมอพูดเรื่องของแม่อยู่นานตอนหนึ่งลุงหมอพูดว่า โรคของแม่ซ่อนกลิ่นเกินกำลังที่ฉันจะช่วยเยียวยาให้หายได้แล้ว พ่อสุขจงรีบพาไปส่งโรงพยาบาลโดยเร็วเถิด ถ้าบุญของแม่ซ่อนกลิ่นยังมีอยู่คงจะหายจากโรคได้แต่สำหรับฉันหมดตำราจะรักษาต่อไปแล้ว พ่อไม่ได้พูดอะไรกับลุงหมออีกเลย จนลุงหมอพายเรือออกไปพ้นท่าแล้วชมพู่จึงเห็นน้ำตาของพ่อไหลซึม และพ่อได้อุ้มชมพู่กลับขึ้นบนบ้าน ตรงไปพูดกับย่าที่ในครัวเป็นเวลานานจากนั้นพ่อจึงนั่งอยู่ใกล้ๆแม่ เอามือลูบเส้นผมบนศีรษะของแม่เบาๆแล้วลงจากบ้านหายไปทิ้งให้ชมพู่อยู่กับย่าแต่ลำพัง คืนนั้นเองพ่อและอาเยี่ยมซึ่งเป็นลูกสวนของย่าได้ช่วยกันอุ้มแม่ลงเรือ แล้วแจวออกจากท่าหน้าบ้านไปตอนพ่อจะออกเรือชมพู่ได้ร้องไห้จะตามพ่อไปกับแม่ด้วย ย่ารีบอุ้มและปลอบชมพู่ว่า พรุ่งนี้พ่อเขาก็พาแม่กลับมาแล้วอย่าไปกับเขาให้ลำบากเลย อยู่กับย่าที่บ้านเพียงคืนเดียวตื่นขึ้นตอนเช้าก็ได้พบแม่ ชมพู่ไม่ยอมหยุดร้องไห้อย่างดิ้นและร้องอีกนานจนพ่อและอาเยี่ยมแจวเรือไปห่างบ้านแล้วย่าจึงอุ้มชมพู่ขึ้นบ้าน วางชมพู่ลงบนที่นอนเอาพัดมาโบกให้หายร้อนปากของย่าก็พร่ำปลอบหลานด้วยถ้อยคำอันไพเราะไม่ขาดเสียง แต่ย่าเองก็ร้องไห้เพราะตอนย่าก้มลงจูบหน้าผากชมพู่น้ำตาของย่าได้เปียกใบหน้าชมพู่ด้วย พ่อพาแม่ไปตั้งสองสามคืนแล้วยังไม่พาแม่กลับบ้านเลยชมพู่เฝ้าแต่ถามย่าเกือบทั้งวัน ย่าจ๋าเมื่อไรแม่จะกลับบ้าน น้ำขึ้นก่อนเถิดลูกเอ๋ยพ่อเขาจึงจะพาแม่กลับมา ย่าตอบชมพู่อย่างขอไปที ชมพู่วิ่งขึ้นวิ่งลงดูน้ำในแม่น้ำเห็นน้ำขึ้นจนเต็มฝั่งแสนจะดีใจแต่รอรอจนเย็นแล้วแม่ก็ยังไม่กลับจึงถามย่าอีกว่า ย่าจ๋าน้ำขึ้นแล้ว ทำไมแม่จึงยังไม่มาเล่า ต้องรอให้ตะวันจะตกก่อนลูกเขาถึงจะมากัน ย่าหลอกชมพู่ต่อไป ตะวันตกดินจนค่ำหลายครั้งแล้วแต่พ่อไม่พาแม่กลับบ้านสักทีชมพู่ต้องนอนร้องไห้เพราะความคิดถึงแม่ทุกคืน ชมพู่คงเป็นเด็กคิดมากและต้องว้าเหวเพราะห่างพ่อแม่ตั้งสี่ถึงห้าวันชมพู่จึงหงอยเหงาผิดธรรมดา ที่บ้านเวลานั้นเหลืออยู่ลำพังแต่ย่ากับหลานเพียงสองคนเท่านั้นเอง จึงยิ่งเงียบและชวนให้ชมพู่คิดถึงแม่มากขึ้น แม่ไม่เคยออกจากบ้านและไม่เคยทิ้งชมพู่ไปนานหลายวันเหมือนอย่างครั้งนี้เลย ชมพู่เฝ้าแต่คิดถึงแม่แต่แม่ยังไม่กลับบ้านมาหาชมพู่คล้ายกับลืมชมพู่ไปเสียแล้ว บ่ายวันหนึ่งชมพู่กำลังนอนอยู่บนเรือนยังไม่ทันหลับสนิทหูได้ยินเสียงคล้ายคนผูกโซ่เรือที่ท่าน้ำหน้าบ้าน จึงรีบลุกขึ้นโดยเร็วและเดินลงบันไดมองดู ดีใจที่เห็นพ่อกำลังเดินขึ้นมาจึงโผเข้าหาพ่อแล้วถามว่า พ่อจ๋าแม่อยู่ไหน พ่ออุ้มชมพู่ขึ้นไปกอดไว้แน่นจูบศีรษะชมพู่แล้วกลับเดินขึ้นบ้าน แม้ชมพู่จะถามซ้ำถึงแม่พ่อก็ไม่ตอบแต่น้ำตาของพ่อไหลอาบหน้า พอพ่อจะก้าวขึ้นบันไดย่าซึ่งรออยู่ที่หัวบันไดได้ร้องถามว่า ซ่อนกลิ่นเป็นอย่างไรลูก เท่านั้นเองพ่อก็ร้องไห้โฮคล้ายเด็กๆและคล้ายกับว่าย่าจะรู้เรื่องโดยพ่อไม่จำเป็นต้องตอบ ย่าจึงร้องไห้ตามด้วยอีกคนและรำพันออกมาว่า พุทโธเอ๋ยซ่อนกลิ่นเอ็งไม่น่าจะอายุสั้นเลยลูกก็ยังเล็กอยู่แท้ๆชมพู่มองพ่อและย่าเพราะไม่เข้าใจว่าร้องไห้กันด้วยเรื่องอะไร จนอาเยี่ยมซึ่งกลับมาพร้อมกับพ่อได้ก้าวขึ้นมาบนบ้านอีกคน ชมพู่จึงแกะมือของพ่อซึ่งกอดไว้ออกแล้ววิ่งไปกอดขาอาเยี่ยมถามว่า อาจ๋าแม่หนูล่ะทำไมอาไม่เอากลับมาด้วยอาเอาแม่หนูไปไว้ไหน อาเยี่ยมก้มลงอุ้มชมพู่จับศีรษะชมพู่ไว้ที่หน้าอกแต่ไม่ตอบว่ากระไรทั้งสิ้นชมพู่จึงได้แต่มองหน้าคนนั้นคนนี้ยังไม่เข้าใจอะไรเลย พ่อนั่งพิงเสาเรือนมวนยาฉุนกับใบจากแล้วจุดไม้ขีดสูบพ่นควันติดติดกันอยู่นานจึงพูดกับย่าว่า หมอก็ตรวจแล้วว่าซ่อนกลิ่นเป็นแผลที่กระเพาะอาหารต้องผ่าตัดออก ฉันก็ยอมให้เขาผ่าแต่ผ่าได้เพียงสองวันก็ตายตกลงฉันต้องเอาศพเขากลับ ได้บังสุกุลแล้วฝากไว้ที่วัดแล้วตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออกไว้จัดการทำศพต่อไปทีหลัง ตายพ่อบอกย่าว่าแม่ตายแล้วตายเป็นอย่างไรชมพู่ยังไม่รู้เรื่อง และเหตุไรพ่อจึงเอาแม่ไปฝากไว้ที่วัดแม่จะอยู่กับใคร ทำไมพ่อจึงไม่พาแม่กลับบ้านชมพู่ยังเด็กเกินไปที่จะรู้เรื่องเหล่านี้จึงได้แต่ฟังตามที่พ่อพูดกับย่าทุกคำ น้ำขึ้นเต็มฝั่งตะวันจะตกดินเสียก่อนแม่จึงจะกลับบ้าน ย่าเคยบอกกับชมพู่ไว้อย่างนี้ชมพู่จึงคิดตามประสาเด็กแม่จะต้องกลับบ้านในวันหนึ่งเป็นแน่ ชมพู่มักจะหลบย่าลงไปนั่งอยู่ที่ท่าน้ำหน้าบ้านในตอนเย็นวันใดน้ำลงแห้งใจของชมพู่ก็พลอยแห้งตามไปด้วย เพราะคิดว่าแม่จะยังไม่ได้กลับมาแต่วันใดน้ำขึ้นเต็มฝั่งในเวลาเย็นใจของชมพู่เริ่มเบิกบานเพราะมั่นใจว่าแม่จะกลับมาหาชมพู่ตอนตะวันตกดินตามที่ย่าเคยพูดไว้ และพยายามมองเรือซึ่งแจวพายขึ้นล่องผ่านหน้าบ้านอย่างตั้งใจว่าแม่จะกลับมา บางวันชมพู่นั่งรอแม่จนจะค่ำย่าต้องตามมาอุ้มขึ้นบ้านและห้ามไม่ชมพู่ลงไปนั่งที่ท่าน้ำคนเดียว โดยสอนว่าชมพู่ยังว่ายน้ำไม่เป็นถ้าตกน้ำไปไม่มีใครเห็นก็จะต้องจมน้ำตาย ไม่ได้อยู่กับย่าอีกต่อไปแล้วย่าจะอยู่กับใคร แต่ชมพู่ก็มักจะดื้อโดยแอบหนีย่าและพ่อลงไปนั่งที่ท่าน้ำเพื่อรอแม่กลับมาเสมอๆแม่จากบ้านไปไม่กี่เดือนพ่อได้เปลี่ยนแปลงผิดกว่าเก่าไปมากโดยอยู่บ้านไม่ค่อยติดต้องมีธุระไปนั่นไปนี่บ่อยๆจนย่าต้องบ่นเนืองๆเพราะบางครั้งพ่อไปแล้วไม่กลับบ้านทั้งคืนแต่พอพ่อแก้ตัวกับย่าว่า ทนอยู่บ้านไม่ไหวเพราะเหงาและคิดถึงแม่ของชมพู่เหลือเกิน จึงทำให้ย่าใจอ่อนโดยรู้สึกสงสารและเห็นใจพ่อซึ่งเป็นลูกเพียงคนเดียวของย่า เย็นวันนั้นพ่อไม่อยู่บ้านอีกเพราะไปไหนตั้งแต่เช้าและยังไม่กลับน้ำขึ้นจนเต็มฝั่งอีกแล้ว ชมพู่ลงมานั่งรอแม่ที่ท่าน้ำคนเดียวอีก ย่าหุงข้าวอยู่ในครัวบนบ้านก่อนชมพู่จะลงมาย่ายังตะโกนสั่งให้ชมพู่เล่นอยู่บนบ้านลมพัดเย็นเฉียวกำลังสบาย จนน้ำในแม่น้ำกระเพื่อมเป็นระลอกพลิ้วก็หาฝั่ง เรือพายลำหนึ่งกำลังข้ามฟากบ่ายหัวตรงมาที่ท่าน้ำหน้าบ้าน ชมพู่พยายามมองดูคนในเรือลำนั้นอย่างสนใจเมื่อเรือใกล้เข้ามาจนเห็นชัดว่าคนพายเรือซึ่งเป็นผู้ชายคือพ่อส่วนผู้หญิงอีกคนซึ่งนั่งอยู่ในเรือด้วยแต่หันหลังให้ชมพู่นั้นยังไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ใจชมพู่เต้นแรงเพราะแน่ใจว่าคงเป็นแม่ พ่อพาแม่กลับมาแล้วมาตอนน้ำขึ้นและตะวันจะตกดินชมพู่ดีใจจนลุกไม่ขึ้น แม่แม่จ๋า ชมพู่ร้องเรียกหญิงนั้นด้วยเสียงอันดังด้วยความมั่นใจจนหญิงที่นั่งเรือมากับพ่อหันหน้ามามอง พอเห็นหน้าหญิงนั้นถนัดตาชมพู่ต้องผิดหวังอย่างมากเพราะไม่ใช่แม่ของชมพู่กลับเป็นคนแปลกหน้าซึ่งชมพู่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย พ่อเทียบเรือเข้าท่ายิ้มกับชมพู่และพูดว่า ชมพู่พ่อพาแม่มาให้ชมพู่ใหม่สาธุแม่เขาสิลูก ชมพู่ลุกขึ้นยืนสะบัดหน้าไม่ยอมทำตามที่พ่อแนะหันกลับวิ่งขึ้นบ้านรีบไปซุกตัวอยู่กับย่าในครัวกอดแขนย่าไว้แน่นคล้ายมั่นใจว่าย่าคนเดียวเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของชมพู่ได้ในยามนี้ ย่าแสดงความไม่พอใจจนปรากฏชัดในการที่พ่อพาหญิงแปลกหน้าคนนั้นมาอยู่ในบ้านด้วย แต่ย่ารักพ่อมากเพราะย่ามีลูกเพียงคนเดียวย่าจึงไม่กล้าว่าพ่อตรงๆย่ามักพาชมพู่ไปเที่ยวตามบ้านคนคุ้นเคยใกล้ๆบ้านและบ่นเรื่องพ่อกับคนเหล่านั้นทำนองว่าพ่อของชมพู่ก่อเหตุให้ย่าต้องหนักใจ โดยเอาแม่เลี้ยงมาอยู่ร่วมบ้านเดียวกับชมพู่ด้วยและยังพูดต่อไปอีกว่า เรื่องแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงเท่าที่เห็นเห็นมาน้อยรายนักที่จะเมตตาและมีไมตรีต่อกันได้สนิทสนม ส่วนมากมีแต่มุ่งร้ายและกลั่นแกล้งกันเกือบทั้งนั้นด้วยเหตุนี้จึงสงสารและห่วงชมพู่ เกรงว่าจะต้องถูกแม่เลี้ยงรังแกเอา ชมพู่ยังเล็กอยู่มากและไร้เดียงสาจนไม่รู้ว่าแม่เลี้ยงเป็นอย่างไรและลูกเลี้ยงคือคนเช่นไร แต่ได้ยินย่าพูดกรอกหูเนืองๆว่าเมียใหม่พ่อเป็นแม่เลี้ยงส่วนชมพู่เป็นลูกเลี้ยงและย่าต้องระวังเพื่อไม่ให้แม่เลี้ยงรังแกชมพู่ ชมพู่จึงเข้าใจว่าแม่เลี้ยงเป็นคนดุร้ายฉะนั้นชมพู่จึงทั้งเกลียดทั้งกลัวเมียใหม่ของพ่อ และไม่ยอมเข้าใกล้ไม่ยอมพูดด้วยตลอดจนไม่ยอมรับของกินของเล่นซึ่งแม่เลี้ยงอุตส่าห์ซื้อหามาให้ทั้งๆที่อยากจะรับเพราะไม่ไว้วางใจและไม่อยากมีไมตรีสนิทสนมด้วย ซ้ำบางขณะซึ่งพ่อและเมียใหม่ของพ่อลงไปทำสวนที่บ้านเหลืออยู่แต่ย่ากับชมพู่ ย่ายังอุ้มชมพู่ขึ้นมากอดและปลอบชมพู่ด้วยความเป็นห่วงว่า ชมพู่เอ๋ยเจ้ายังเล็กนักย่าเองก็แก่แล้วจะอยู่ด้วยกับเจ้าได้อีกกี่วันก็ไม่รู้ได้ ถ้าย่ายังมีลมหายใจอยู่ย่าจะพยายามระวังและทนุถนอมเจ้า โดยไม่ยอมให้ผู้ใดมารังแกหลานของย่าเป็นอันขาด แต่หมดบุญย่าไปอีกคนด้วยแล้วหลานย่าจะอยู่ได้อย่างไร ปากของย่าพูดไปน้ำตาของย่าก็ไหลซึมคล้ายกับว่าห่วงและสงสารชมพู่มาก กิริยาของย่าทำให้ชมพู่เข้าใจว่าย่ามองเห็นเมียใหม่ของพ่อเป็นศัตรูชมพู่ ย่าจึงเดือดร้อนใจก็เช่นนี้จะไม่ให้ชมพู่พลอยเกลียดกลัวแม่เลี้ยงได้อย่างไรเล่า วันหนึ่งย่าชวนพ่อไปอำเภอและพาชมพู่ไปด้วยย่ามัดกระดาษม้วนๆซึ่งเรียกว่าโฉนดไปด้วยทั้งหมดโดยมีลุงหมอไปรอย่าอยู่ที่อำเภอก่อนแล้ว ชมพู่ได้ยินย่าพูดกับนายอำเภอบนที่ว่าการอำเภอว่าที่สวนขนาดนั้นนาแปลงนั้นตามโฉนดฉบับนี้และฉบับนั้น ยกให้เป็นของชมพู่ส่วนที่สวนและที่นาซึ่งเหลือจากที่ให้ชมพู่แล้วจะยกให้แก่พ่อชมพู่ นายอำเภอได้ให้เสมียนจดไว้อย่างละเอียดแล้วอ่านทบทวนให้ย่าฟังจนเป็นที่เข้าใจ จากนั้นย่าจึงได้พิมพ์นิ้วหัวแม่มือลงในแผ่นกระดาษถึงสามแผ่นตอนจะกลับบ้านย่าพูดกับนายอำเภอว่า ท่านเจ้าขาอีฉันหมดห่วงได้แล้วถึงตายก็คงนอนตายตาหลับชมพู่มันเป็นหลานคนแรกของอีฉันและกำพร้าแม่อีกด้วย จึงควรได้สมบัติจากอีฉันโดยตรงส่วนพ่อของมันนั้นอีฉันยกให้เป็นส่วนสัตว์ต่างหากแล้ว ต่อไปเมื่อมีลูกมีเต้าขึ้นอีกและจะแบ่งแก่ลูกคนต่อไปของเขาอย่างไรก็ตามใจเขา จะได้ไม่ต้องก้าวก่ายล่วงเกินส่วนของชมพู่มัน ชมพู่ทำตาปริบๆมองหน้าคนนั้นทีคนนี้ทีโดยไม่รู้เรื่องว่าย่าแบ่งอะไรให้แก่ตน แม้นายอำเภอและลุงหมอเดินมาลูบศีรษะของชมพู่ด้วยความเอ็นดูในการที่ชมพู่มีส่วนได้สมบัติของย่า ซึ่งย่าตั้งใจทำพินัยกรรมไว้ให้ชมพู่ก็ยังไม่เข้าใจเรื่องอยู่นั่นเอง วันรุ่งขึ้นจากที่ไปอำเภอกับย่าชมพู่นอนซึมเพราะเป็นไข้ด้วยนั่งเรือตากแดดตากลมเมื่อวานนี้เกือบตลอดทั้งวัน ปกติชมพู่เป็นเด็กแข็งแรงไม่ค่อยป่วยไข้แต่ไม่สบายครั้งไรมักมีอาการมากทุกครั้ง อาการไข้ของชมพู่น่าวิตกเพราะตัวร้อนเผาและไม่ยอมกินอาหาร ย่าออกจะวุ่นวายและเป็นทุกข์ยิ่งกว่าใครๆทั้งสิ้นสั่งพ่อให้ตามลุงหมอมาดูอาการของชมพู่โดยเร็ว เมื่อลุงหมอข้ามมาถึงตอนสายได้ยาแก่ชมพู่ไว้หลายอย่าง และย่าได้จัดการให้ชมพู่กินตามที่ลุงหมอสั่งไว้ แต่ไข้ของชมพู่ลดลงช้าเหลือเกิน ตลอดคืนวันแรกแม่เลี้ยงของชมพู่ได้นั่งเฝ้าชมพู่คอยเช็ดตัวหยอดน้ำให้ชมพู่เป็นระยะระยะ ชมพู่ลืมตาครั้งไรต้องเห็นใบหน้าของแม่เลี้ยงทุกครั้งซึ่งใบหน้าของแม่เลี้ยงชมพู่นั้นช่างเกลี้ยงเกลาและแฝงไว้ด้วยความเมตตาปราณีอย่างแท้จริง เมื่ออบอุ้มหรือประคองศีรษะชมพู่ รู้สึกได้ว่าตั้งใจประจงกระทำอย่างประคบประงมไม่รุนแรงหรือรีบร้อนเหมือนพ่อและย่าชมพู่จึงคิดด้วยความประหลาดใจว่าแม่เลี้ยงคนนี้ไม่ใช่คนดุเหมือนอย่างที่ย่าเคยพูดเลย วันต่อมาแม้อาการป่วยของชมพู่จะค่อยทุเลาลงแต่แม่เลี้ยงได้เพิ่มความเอาใจใส่ และถือหน้าที่ป้อนข้าวป้อนยาเช็ดตัวให้แก่ชมพู่เอง ถึงชมพู่จะปัสสาวะอุจจาระใส่กระโถนไว้ก็ไม่รังเกียจโดยล้างเทอย่างสนิทสนม คล้ายกับชมพู่เป็นลูกของเขาเอง พ่อมองดูเมียใหม่ปฏิบัติชมพู่ด้วยความพอใจแต่ย่ายังไม่ยอมไว้ใจโดยแอบพูดกับคนซึ่งมาเยี่ยมชมพู่ ในขณะที่พ่อและเมียใหม่ของพ่อไม่ได้อยู่บนบ้านด้วยว่า กลัวแต่จะทำดีเอาใจเด็กเฉพาะต่อหน้าฉันเท่านั้นลับหลังก็จะทำอีกอย่างหนึ่งตามนิสัย แต่ย่าไม่รู้ชมพู่เท่านั้นที่รู้ต่อหน้าย่าหรือลับหลังย่าแม่เลี้ยงของชมพู่ก็สู้ปฏิบัติชมพู่ด้วยความเมตตาเหมือนกันไม่ผิดแปลกอะไรเลย ยาของคุณหมอศักดิ์สิทธิ์มากแต่ละอย่างแต่ละอย่างนั้นทั้งคืนทั้งขมเหลือกำลังชมพู่ไม่อยากกินเลยเมื่อต้องกินเพราะสุดจักฝืนได้ ชั่วเวลาไม่กี่วันชมพู่ก็หายไข้เพียงแต่ยังเพลียไม่ค่อยมีกำลังจึงต้องอยู่บนบ้านทั้งวันไม่ได้ลงเล่นข้างล่างเหมือนก่อนๆบ่ายวันหนึ่งชมพู่นอนหลับเป็นเวลานานตื่นเมื่อตอนเย็นบ้านเงียบสงัดเพราะพ่อและเมียใหม่ของพ่อลงไปทำสวนยังไม่กลับ ย่าก็หุงข้าวอยู่ในครัว เมื่อชมพู่หลับได้ฝันว่าแม่ชมพู่มาหา ชมพู่ดีใจมากและกอดแม่ไว้แน่นกลัวแม่จะไม่อยู่กับชมพู่อีก น้ำขึ้นหรือยัง ชมพู่ถามตัวเองพยุงร่างลุกขึ้นเดินไปมองที่หน้าบ้าน โอ้แม่เจ้าน้ำกำลังขึ้นเต็มฝั่งดวงตะวันก็จวนจะตกแล้วย่าเคยบอกว่า น้ำขึ้นเต็มฝั่งและตะวันตกดินเสียก่อนแม่ชมพู่จึงจะกลับบ้าน เมื่อกี้ชมพู่ฝันเห็นแม่กลับมาน้ำก็กำลังขึ้นชมพู่ไปรอรับแม่ที่ท่าน้ำดีกว่าประเดี๋ยวตะวันก็จะตกแล้วแม่จะกลับมาหาชมพู่ ชมพู่คิดตามประสาเด็กแม้ร่างกายจะยังอ่อนเพลียเพราะเพิ่งฟื้นไข้ชมพู่ก็ไม่ยอมอยู่บนบ้านและค่อยๆย่องลงจากบ้านอย่างเงียบกริบเพราะเกรงย่าจะเห็น เรี่ยวแรงของชมพู่ทำไมจึงน้อยเหลือเกินเดินเกือบจะไม่ไหว ถึงกระนั้นชมพู่ก็พยายามแข็งใจเดินไปจนถึงท่าน้ำนั่งลงห้อยเท้าทั้งสองแกว่งอากาศ โดยก้นติดกระดานพอประคองร่างไว้ได้มองดูเรือซึ่งแจวพายขึ้นมาโดยลำดับเพื่อรอแม่ แต่น้ำที่ไหลขึ้นและชมพู่มองดูลงไปนั้นไฉนจึงหมุนคว้างหน้าวินหัวเหลือเกิน มือทั้งสองของชมพู่เปียกชุ่มด้วยเหงื่อ ทั้งทั้งที่อากาศเย็นออกน่าสบาย ลมพัดและกระทบใบจากริมตลิ่ง ส่งเสียงคล้ายร้องเรียกชมพู่ให้ก้มลงมองดูน้ำเบื้องหน้า ชมพู่ตั้งตาเพ่งมองตามเสียงที่ได้ยินเห็นหน้าของแม่ลอยอยู่ในน้ำและแม่ยิ้มกับชมพู่เหมือนจะชวนให้ชมพู่ลงไปหาแม่ ชมพู่เวียนหัวจนตาลายและสุดจะฝืนประคองร่างให้นั่งเป็นปกติได้ตามเดิม และคิดว่าแม่รอรับร่างของตนอยู่ในน้ำแล้วจึงปล่อยตัวให้เลื่อนลงไปในน้ำ โดยออกแรงเพียงเลื่อนก้นให้พ้นกระดานที่นั่งเท่านั้นเองร่างของชมพู่ก็จมหายลงไปในน้ำโดยเร็ว มือข้างขวาของชมพู่กระทบกับเสาสะพานท่าน้ำจึงรีบโอบกอดเสาไว้แน่น แม่แม่อยู่ไหนแม่ไม่เห็นมาช่วยชมพู่เลย ชมพู่หายใจไม่ออกแสนจะอึดอัดและจวนจะสิ้นแรงอยู่แล้ว เสียงคล้ายคนกระโดดจากท่าน้ำลงมาใกล้ๆกับเสาที่ชมพู่กอดไว้และมือใหญ่ๆกระทบกับร่างของชมพู่ชมพู่ดีใจจริงๆคิดว่าแม่มาช่วยชมพู่แล้ว และช่วงเวลาที่มือนั้นสัมผัสร่างของชมพู่ก็รีบคว้าดึงเอาชมพู่ขึ้นจากน้ำโดยชมพู่หายใจได้สะดวกตามเดิม หูได้ยินเสียงของย่าและเสียงของพ่อร้องสั่งให้รีบส่งชมพู่ขึ้นมาดังลั่น ชมพู่เองก็หายอึดอัดและคิดต่อทันทีว่าจะไม่ยอมลงไปในน้ำอีกต่อไป ถึงแม่จะชวนให้ลงก็ไม่ยอมลงเพราะในน้ำเต็มไปด้วยความทรมานแม้หายใจก็ไม่ออกไม่น่าจะสนุกสนานอะไรเลย ผู้ที่ช่วยได้อุ้มชมพู่ขึ้นบนท่าน้ำ และกอดชมพู่ไว้แน่นชมพู่ลืมตามองผู้ที่ช่วยตน แม่เลี้ยงหรือเมียคนใหม่ของพ่อนั่นเองที่ช่วยชมพู่ไว้ ชมพู่จ้องดูใบหน้าของแม่เลี้ยงด้วยความสำนึกคุณ และเรียกด้วยความเต็มใจว่าแม่จ๋า แม่เลี้ยงจูบหน้าผากของชมพู่ด้วยความดีใจและเรียกชมพู่ทันทีว่า ชมพู่ชมพู่ลูกรักของแม่ พ่อรีบมารับชมพู่ไปกอดไว้ย่ามองแม่เลี้ยงด้วยความชื่นชม แม้อากาศจะเริ่มขมุกขมัวแต่สายตาของย่ายังเห็นอะไรอะไรได้ชัด ย่าประคองกอดลูกสะใภ้คนใหม่พึมพำออกมาด้วยเสียงแผ่วๆว่า ขอบใจฉันขอบใจแม่อ่อนมากที่ช่วยชมพู่ไว้ทันฉันเข้าใจแม่อ่อนผิดไปเสียนาน แต่ฉันเริ่มสบายใจได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คืนนั้นพ่อนั่งพิงเสามวนใบจากกับยาสูบอย่างสบายใจชมพู่นั่งบนตักของแม่อ่อนซึ่งประคองกอดร่างชมพู่ไว้อย่างทนุถนอมย่านั่งตำหมากมองหลานและดูลูกสะใภ้ด้วยความชื่นชม ตัวของแม่คนนี้กับแม่คนก่อนก็นุ่มนิ่มเหมือนกัน และใบหน้าของแม่อ่อนช่างละมุนละไมเพราะเมตตาต่อชมพู่ ไม่ผิดอะไรกับใบหน้าเดิมของแม่ชมพู่เลย เรียบเรียงโดยทวีวรคุณ